ผมว่ามันก็จะมีสองส่วนนะครับก็คือส่วนหนึ่งก็คือบางเครื่องเนี่ยสามารถยกเอามาไว้มอบไว้ที่
ทุกอย่างเขาจะมาตั้งไว้
วัดมงคลพอ
เอาไปตั้งที่วัดเลย
ที่วัดหมดทุกเครื่องเลย
อ๋อก็คือจะไม่ได้ไปตั้งที่
เขาจะเอามา
อาจแต่การติดตั้งเป็นหน้าที่เขากับโรงพยาบาลจะคุยกันเอาไปติดตั้งตรงห้องไหนจุดไหนจุดไหนเป็นหน้าที่เขา
นู่นส่วนบางส่วน โอเค ได้
เขา
แล้วก็จะ service กันทุกกี่เดือนเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาล
คุยกับคนขายแล้วเขาจะไปติดตั้งให้
ครับ
กับคนขาย
เครื่องตรวจวัดคลื่นหัวใจเนี่ยมันต้องมีเครื่องติดตั้ง มีทำครบวงจรเขาแหละทุกอย่างทุกอย่างเขาจะไปให้หมดไม่ใช่เราซื้อเครื่องมาเฉยๆนะทุกอย่าง เครื่อง
คือบริการหลังการ
อะไรอะ ทุกอย่าง
ก็ต้องไปแนะนำการใช้
ขาย
พวกหลอดพวกยุงพวกยาเขามาให้หมด
หลังการขายอะไรเรียบร้อย
ไม่ใช่เอาเฉพาะเครื่องมาอย่างเดียว
เขาเรียกบริการหลังขายใช่ไหม
เหมือนติดแอร์เหรอซื้อแอร์แล้วให้เขาติดให้อย่างเงี้ย
บริการหลังขาย
ใช่
ทีนี้เราก็เลย
ท่านอาจารย์ครับแล้วก็ผมถามหน่อยว่าของที่เรา ช่วยเขาไปเนี่ยก็คือเขาร้องขอส่วนหนึ่งใช่ไหมหรือว่าเราจัดให้
เขาร้องขอทุกตัว
เขาร้องขอทุกตัว
เพียงแต่เราเพิ่มจำนวนให้
โอเคครับผม
ที่ขอมาครั้งแรกเป็น6ชิ้นที่เสมือนพูดใช่ไหม
4 ชิ้น
จาก4ชิ้นเราเพิ่มเป็น6
2
6 ตัว6ตัว 6ตัว
4 6 6 6
อย่างละสองละสอง
เครื่องตรวจวัดหัวใจใน 2 เครื่องอะไรอ่ะ
ก็คือบางรายการนะเราเพิ่มจำนวนให้ใช่ไหมครับ
20,000 47,000 กับ
เขาขอมา
25,000เนี่ยอย่างละตัวแล้วก็
2211
อ่าอ่า
เตียง 2ตัว
เขาขอมา2211มันเป็น 6 เราเลยให้เป็น2221
อ่าครับ แล้วก็จะถามว่า ครับจะถามว่าตอนนี้ยอดของเครื่องจริงๆอ่ะมันอยู่ที่เท่าไหร่ทั้งหมดเลยอะทั้งหมดที่บอก9ตัวเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
เป็นไงมีอะไรกี่เครื่อง
550,000 550,000ราคาจ่ายจริงนะ 550,000
550,000
ต่อรองแล้วราคาต่อรองแล้วลดราคาแล้ว
ราคา
550,000แล้วตอนนี้เงินของเราอยู่ที่59ก็เกินสิครับ
ก็เกินสิเกิน
โอเค
คือเงินยังไม่เข้านะ
ไม่เป็นไรครับไอ้ตรงนั้นไม่เป็นไรไอ้เข้าหรือไม่เข้าไม่เป็นไรเราเอายอดเงินก่อน
เอาจำนวน เอายอดเงินก่อน
เงินอยู่นี่ก็มีได้แสนแล้วเนี่ยอยู่เนี่ยในเนี่ยนี้ก็มีเนี่ยได้แสนแล้ว
มีอยู่แล้วนี่ก็คือ
นะครับ ไอ้ตรงนี้เราอาจจะพร้อมจ่ายเขาได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเงินเกินก็ถือว่าเงินเข้าเกินก็
จ่ายวันที่ 17 เลย
ที่เงินเข้าบัญชีมาแล้ว
ออกไปเสร็จในนามวัดมงคลนครพระรามหลวง วัดมงคลนครเป็นคนซื้อนะ ไม่ใช่เราซื้อนะวัดมงคลนครเป็นคนซื้อถ้างั้นจะออกไปอนุโมทนาบัตรไม่ได้
เราซื้อในนามวัดมงคลทับคล้อ
ครับ
คือเจตนาเนี่ย เจตนาจริงๆก็จะมานั่นเราใช่ที่ผมไม่ได้เดี๋ยวคงจะบอกป้ายว่าป้ายที่เขียนเนี่ยเพื่อเป็นอนุสรณ์หลวงพ่อเลย ผมอยากให้เอาชื่อหลวงพ่อเนี่ยขึ้นในป้ายให้ได้ ในใจผมนะ
ป้าย
คุณไปคิดวิธีการหรือคำพูดไงผมไม่ได้สนใจตรงนั้น
อ๋อ
แต่ต้องให้มีชื่อหลวงพ่อเป็นป้ายเนี่ย
มันมีอยู่แล้วครับอาจารย์
คือ หนึ่งเหตุผลเนี่ยคือวันนั้นผมนั่งคุยกันมันเกิดจากนั่งคุยกันเสมือนเล่นๆนี่แหละ
แต่ผมอยากจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยอาจารย์หมายถึงว่าไอ้ที่ว่ามันเป็นตึกที่พระเทพใช่ไหมผมจะใช้เป็นอักษรโลหะเลยแทนอักษรโลหะตึกพระเทพยานวิธีบุญมาสังเขปแล้วก็มาเป็นป้ายของเราเป็นอักษรโลหะที่เป็นนูนๆน่ะ